สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาไปยามหนูครับ ใส่บ่วงหนูไปหาหลังนะครับผม เบิ่งว่ามันสิได้บ่ ใส่อยู่หลังโรงงานนะครับ เสะ ดู มานมานำ มันก็มาพังมาบู คันหมามานำนี่ บ่ได้เด้อครับผม หนูมันได้กินแล้วมันบ่ค่อยแล่น นี่ มันสิเป็นแบบนี้ครับ คันหมามานำ ขวยหนูมุนอุ้ยปุ้ยครับผม เบิ่งว่ามันสิได้บ่นะครับ ผ่านอยู่เด้อครับ หลังแรกของเรา มีอยู่ครับ นั่น อู้ คือเขาไปไก่แท้ โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ครับ ลูกมัน เอาออกแนวใดล่ะบัด อืม นี่ครับ มันตัวบ่ใหญ่ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมจับคอมันก่อน นี่ เจ๊ นี่ครับผม โอชิ นี่หลังนี่บ่ถือครับ เจ๊ หมามันสิไป เล่นกวนนั่นดอก หลังหนึ่งใส่ไปนี่ครับ บ่ถือครับ เจ๊ โอ้ยหมามานำมัก หนู มันสิไปกัดหนูแล้ว หลังนี้ก็ไม่ถูกนะครับ ขออนุญาตนะครับผมเสียง ไล่หมา หลังหนึ่งใส่อยู่แถวนี้ครับ แต่หันหาบ่เห็นเลยบัด หนึ่งสองสาม สี่ห้า อ่ะน่าจะบ่ได้ใส่ นี่ครับผม ได้อยู่นะครับตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ปานใด ลูกมัน อืม นั่นว่าแต่หมาเห็น <laughs> โอ้กระรอก อู้จวดเลย กระรอกนี่ยังแล้วไปแบบเร็วครับเบิ่งหัน โอ้เฮ้ย ไป ไป ผมว่าหนูมันได้ยินหมู่มัน เขาหู้แล้วครับ แต่ฉันบ่ถือเด้อครับผม เลียนมาตำบ่วงเรียบร้อยครับ นี่นะครับ ใส่ไว้คือเก่าครับผม ช่องโรงงานเฮ็ดบานประตู Channel นะครับผมผมพามายามหนูครับมื้อนี้ นี่ ใส่ไว้คือเก่าครับ อีกตัวหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ ผมคิดว่าเป็นลูกหนูเลย ลูกหนูพุกครับ มันยังโตน้อยอยู่ มันสิเข้าไปกินมันที่ผมปลูกไว้นะครับ นี่ครับ เป็นตาฮักคือหยัง เฮ้ย มานำตัวยุง นี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่นะครับ พอได้ออมติ ครับผม บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วครับ ผมบ่ได้ว่าง ผมบ่ค่อยว่างครับ ผมไปเรียนนะครับผม มันกลับมาสองมื้อก็เลยเดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปใส่กบครับผม เอ้ยบ่แม่น ใส่หนูครับ ก็เลยหมานจ้อย แต่ในตัวบ่ใหญ่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เป็นตาฮักครับผมมึงเดียว ไปแล้วครับ